โตขึ้นน้ำหนึ่งจะบวชเป็นพระ ให้พ่อกับแม่ใส่บาตรพระน้ำหนึ่งทุกเช้าเลยครับ
สาธุ แล้วแม่จะรอนะ
ครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืมบวชให้พ่อกับแม่นะลูกนะ
น้ำหนึ่งยังบวชไม่ได้หรอกครับแม่ น้ำหนึ่งอ่ะได้งานตั้งแต่ตอนที่ไปฝึกงานแล้ว
ผมมีข่าวดีจะบอกพ่อกับแม่ด้วยนะครับ
ฮะ อ้าว ลาบวชได้แล้วใช่ไหมลูก
ข่าวดียิ่งกว่านั้นอีกครับแม่ คือผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างานแล้วครับ
พ่อก็บอกว่าลูกเขาคงจะงานยุ่ง แม่เขาก็ทนไม่ได้
ครับครับ ผมยุ่งอยู่นะครับพ่อ
โตขึ้นน้ำหนึ่งจะบวชเป็นพระ ให้พ่อกับแม่ใส่บาตรพระน้ำหนึ่งทุกเช้าเลยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมบวชให้พ่อกับแม่นะลูกนะ
แม่คงไม่มีโอกาส ได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกอีกแล้ว แต่ผ้าไตรชุดนี้ แม่ก็เตรียมเอาไว้ให้ลูก ให้ลูกนะลูกนะ
บวชทดแทนคุณบิดามารดา คือเวลาที่มีค่าที่สุดของลูกผู้ชาย ธรรมทายาท 02-8311234